สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้มาดู แมงตัดเสาไม้สักที่จะเอาไว้ทำเป็นเสากระท่อมนะครับ นี่ครับ เสาไม้กระท่อมนะครับ ต้นนี้ก็คือยาวนะครับ ผมก็ตัด เป็นสองท่อน ต้นนี้ได้สองเสาเลยนะครับ นี่ นี่ครับลายไม้นะครับ ลายไม้สัก ก็ขี้เลื่อยนะครับ ส่วนขี้เลื่อยก็จะเก็บเป็นปุ๋ยนะครับ เอาไปใส่ต้นดาวเรืองนะครับ เนี่ย ปุ๋ยอย่างดีครับทุกคน เดี๋ยวตอนที่แมงกะบี้ เอ่อซอยไม้ก็จะเก็บ ขี้เลื่อยเอาไว้ด้วยนะครับ